ทัศน์วรรณ - ดวงใจ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่สุดท้ายเพื่อสรพงศ์ ชาตรี จากกรณีข่าวเศร้าครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงกับการจากไปของเอก สรพงศ์ ชาตรี ยอดพระเอกตลอดกาลของเมืองไทยผู้เป็นตำนานและต้นแบบให้นักแสดงรุ่นหลังฝากฝีมือมาอย่างยาวนานกว่า 50 ปี ก่อนจากไปขณะเข้ารักษามะเร็งปอดที่โรงพยาบาลในวัย 73 ปีทิ้งไว้เพียงผลงานให้แฟนๆได้ชม หนึ่งทางสวท.ได้แจ้งกำหนดการงานศพของสรพงษ์จะมีน้ำหลวงอาบศพในวันศุกร์ที่วันที่ 11 มีนาคม 2565 เวลา 17.00 น.และกำหนดสวดพระอภิธรรมศพระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มีนาคม 2565 เวลา 19.00 น.ณ ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสแขวงวัดเทพศิรินทร์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายซึ่งทายาทจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศล 100 วัน และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป โดยล่าสุดทัศน์วรรณ เสนีวงศ์ ณ อยุธยานักแสดงรุ่นใหญ่ผู้เคยเป็นอดีตคนรักเก่าของสรพงษ์พร้อมด้วย ดวงใจหทัยการอดีตนักแสดงคู่ขวัญได้เดินทางมารับยายชั้นเทียมเสวตพี่สาวของสรพงศ์ ชาตรี ที่บ้านพักในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อไปร่วมพิธีรดน้ำศพสรพงศ์ ชาตรีในวันศุกร์ที่วันที่ 11 มีนาคม 2565 เวลา 15.00 น.ณ วัดเทพศิรินทราวาสศาลากลางน้ำโดยเมื่อสองนักแสดงมารับยายชั้นที่บ้าน ต่างร้องไห้โฮเข้ากอดยายชั้นด้วยต่างเป็นห่วงความรู้สึกของยายชั้นที่สูญเสียน้องชายสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ